It's a second regu. Amarai, Thailand with player number nine, number fourteen, number twenty.
ตัดสินก็จะเป็น
Larife, Larife,
ประเทศฟิลิปปินส์
Sorife.
ส่วนรายก็จะเป็นเกาหลีและอิหร่าน จะเริ่มทำการแข่งขันในชุด บี ครับชิงชนะเลิศ
Ready?
ประเภททีมชุดชายครับ
Love all.
มาเลเซียจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟลูกก่อนครับโดยซอลีฟครับหยอดลูกนี้ครับอ่าน
Out. By Malaysia.
ไทยจะเสิร์ฟครับสกอร์ที่ศูนย์ต่อหนึ่งดิวเสิร์ฟไปครับไอเดียนยังเปิดมาได้ครับแล้วจังหวะลูกนี้
Love one. By Malaysia.
ตัวทำลูกนี้เสิร์ฟไม่ข้ามเหมือนกันฮะ
By Thailand.
สองสิริวัฒน์สาขา ลูกนี้ตัดหยอดไปยังเปิดขึ้นมาได้ มาเลเซียต้องแก้ไขลูกนี้ เป็นโอกาสของทวีศักดิ์ทองสาย
Five Thailand.
โอ้
โอ้เนี่ยอ่านแล้วงัดขึ้นมาได้แล้ว
Thailand ready.
ทวีศักดิ์ทองสายขึ้นไปฟาด
All.
สองเท่าครับมาเลเซียเสิร์ฟลูกนี้เอาครับยังเปิดได้ดีครับอ่านยกขึ้นมาแล้วเด๋อลูกนี้แต่อัดครับเป็นแต้มของไทยเสิร์ฟลูกนี้ยังเปิดได้ดีครับมาเลเซียโอ้แล้วลูกนี้เขาก็ตี
Five Thailand. Five Malaysia.
ทำหมายเลขยี่สิบสองของมาเลเซียมาเลเซียเสิร์ฟสลีฟลูกนี้เสิร์ฟ
Five Malaysia.
สกิดขอบเน็ตลงดีหรือเกินให้เนี่ยโอ้โหพลิกเน็ตลงสามต่อสี่เอาละเราก็เอาคืนก็เลยเอาคืนมาดูฮะซาลีฟเสิร์ฟของมาเลเซียจะพลิกไหมเอาครับเปิดได้ดีครับลูกนี้โอ้เล่นจังหวะเดียวครับ
Thailand ready. Four. Five. Five Thailand.
แม่ทวีศักดิ์สายขึ้นไปฟาดพอดีพอดีฮะลูกนี้และลงในแดนมาเลเซียสกอร์ห้าต่อสี่ครับเสิร์ฟเอาละฮะโอ้โห
Five Thailand.
พลิกมาเลเซียจะเสิร์ฟครับเกมนี้สกอร์ที่สี่
Four six.
ต่อหกครับต้องล็อกครับเกมนี้ต้องดูเกมเสิร์ฟของซาลิฟด้วยเอาครับแล้วจี้มาที่ราชันวิพันธ์ครับไทยจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับหกต่อห้า
Five Malaysia. Six five.
ราชันวิพันธ์โยนให้กับศิริวัฒน์สาขาเสิร์ฟจี้ไปครับเขายังเปิดมาได้ดีครับลูกนี้เอาละฮะขึ้นไป
Five Thailand.
พลาดเหมือนกันครับเกมไม่ข้ามนะลูกนี้
จะได้เสิร์ฟคะแนนอยู่ที่ห้าต่อเจ็ดตัดหยอดมาราชันยังเก็บขึ้นมาได้ลูกนี้
Four. Five Malaysia.
ศิริวัฒน์สาขาขึ้นไปฟาดแล้วลูกเท้าน่าจะโอ้โหโดนเน็ต
อยู่ที่เจ็ดต่อหก สายสั่งตายจี้ไปที่หน้าซ้ายโอ้เปิดแตก
หกต่อแปดครับมาเลเซียตามอยู่สองแต้ม สลีฟเสิร์ฟมาลูกนี้งัดได้ดีครับทวีศักดิ์ทองสายแล้วขึ้นไปฟาดลูกนี้ เอาละฮะเป็นแต้มของไทย โดยศิวัฒน์สาขาครับ สายสั่งตายฮะ เสิร์ฟแล้วลูกนี้ ลงโอ้โหมาเลเซียครับซาลีฟ เนี่ยเปิดไม่ได้ครับ เป็นแต้มเสิร์ฟสกอร์ที่หกต่อสิบ ซาลีฟเสิร์ฟมาเอาก็เปิดได้ดีครับน้องเด๋อและตั้งมาเด๋อลูกนี้เหยียบไปลูกนี้ เอาละฮะว่า เป็นแต้มของ
ไปสูงไม่ได้เตะนะลูกนี้เป็นการปาดเขี่ยไปนะครับโอ้จังหวะแบ็ค หลุดเข้ามาต้องใช้มือหก ศิริวัฒน์สาขาเสิร์ฟ เปิดซ้ายยังขึ้นมาได้เป็นโอกาสของมาเลเซีย โอ้เตะฉีกซ้ายโอ้โหราชันวิพันธ์
เอ็ด สลีฟ เสิร์ฟจี้มายังเปิดได้ดีครับน้องเด๋อแล้วอ่านจ่ายมาลูกนี้
Malaysia.
ศิริวัฒน์สาขา สิบเอ็ดต่อแปด จีไปที่หน้าขวายังเปิดขึ้นมาได้ลูกนี้ โอ้โห
จะเป็นลูกอ้อมหรือเปล่าครับแต่ผู้ช่วยบอก ไม่อ้อมฮะ เขาก็ต้องเรียกมาดูฮะ จังหวะที่
Point Malaysia.
ก็ถือว่าซันแบ็กแล้วทัด
ปกติเป็นแต้มฮะ
ถูกหลังของทวีศักดิ์ออก เป็นแต้มของมาเลเซีย มาอยู่ที่เก้าต่อสิบเอ็ดนะครับ
Ready?
เป็นการแข่งขันในเซตที่
Nine eleven.
หนึ่งของทีม B นะครับเป็นไปก่อน เปิดมาศิริวัฒน์ยังเปิดขึ้นมาได้ลูกนี้
Point Thailand.
ต่อเก้าครับ ไทยจะเสิร์ฟเกมนี้ฮะ ราชันวิพันธ์โยนให้กับศิริวัฒน์สาขาเสิร์ฟลูกนี้ไม่ข้าม
Point Malaysia.
เป็นแต้มให้กับ จี้มาลูกนี้อ้าวครับแหมสะดุดไปนิดนึงแต่ก็ยกขึ้นมาได้ครับลูกนี้
Point Malaysia.
โอ้แล้วลูกนี้ น่าจะติดบล็อกจากทองสายขึ้นไปฟาด
Not over. Twelve eleven.
อาศัยเกมเสิร์ฟของศิริวัฒน์สาขาครับเดินแต้มให้ได้ฮะจี้ไปลูกนี้หยอดลูกนี้เอา ยังไงลูกนี้อืม
Point Thailand.
เป็นแต้มของไทย
สิริวัฒน์สาขาลูกนี้โอ้เปิดไม่ขึ้น
Return the ball.
เป็นโอกาสของทวี
ล็อกได้เราจะขึ้นแท่นทันทีฮะ เอาแล้วหยอดอ่านเปิดและยกขึ้นมาได้ครับ น้องเด๋อลูกนี้เหยียบไปครับ จังหวะเขาเกี่ยวมาได้เหมือนกันลูกนี้
Out.
เขาเตะทัชบล็อก
Point Malaysia.
ลูกต่อสิบสอง ต้องมาและเกมเสิร์ฟลูกนี้ยังเปิดมาได้ครับมาเลเซีย ลูกนี้เอาละเขาพลาดเองครับ ของไทยครับนี่ฮะจังหวะไอไอ ไอดีชงมาให้อันมันขึ้นไปฟาด สาลีฟเสิร์ฟมาลูกนี้อื
Five Malaysia.
ต้อง รู้สึกว่าทาง ตัวทำนะฮะ ไอมาส มีการบาดเจ็บหรือเปล่า ต้องดูว่าตอนนี้เกมนี้จะเป็นเกมเสิร์ฟของไทย ตอนนี้เรา ยังยืนแท่นอยู่ที่ สิบสี่ต่อสิบสาม ก็ต้องดูลูกเสิร์ฟของศิระศิวะศิริวัฒน์สาขานะครับ จะปิดจ็อบได้ไหมฮะลูกเสิร์ฟ
Fourteen.
ขออีกแต้มเดียวครับ ทีมไทย ในเซตที่หนึ่งทีม บี
Fourteen, thirteen.
สิบสี่ต่อสิบสามเสิร์ฟจี้ไปลูกนี้เอาละโอ้
Five Thailand.
เรียบร้อยเลยไรครับ ทำได้ดีจริงครับ
Player baseline.
ซ้าย
Player
นี่ฮะสกอร์สิบห้าต่อสิบสาม ครับช่วงนี้
in the first set.
ศิวัฒน์สาขาเสิร์ฟแล้วมาเลเซียยังเปิดขึ้นมาได้ฮะแล้วจังหวะนี้ เขาทำเป็น
Five Malaysia.
ฟาดได้ดีครับ หยอดลูกนี้ ราชันยกขึ้นมาได้ฮะแล้วจังหวะนี้ ทำได้ดีครับเร
Five Thailand.
โอ้ลูกนี้ถือว่าขึ้นสูงเสิร์ฟตามอยู่ที่หนึ่งเท่ากัน ลูก ฟ้า ก็เป็นมาเลเซีย
Five Malaysia.
ขึ้น somersault ผ่านบล็อก โอ้
Five Thailand.
พยายามจะวัดทางตายจากขอนแก่นนะครับโอ้จี้มายังเปิดขึ้นมาได้เป็นโอกาสของไอมันไทยไม่ผ่านบล็อกทวีศักดิ์ทองสายลูกนี้
Five Thailand.
ไปที่เท้าขวาสิริวัฒน์ยังเปิดขึ้นมาได้ โอ้โหลูกนี้โอ้โหตำแหน่งแบ็คยังเก็บขึ้นมาได้อยู่ พัดบล็อกออกหลังโอ้โห
Five Malaysia.
จี้ไปที่ไข่ลูกนี้เอาครับเขายังเปิดมาได้ฮะและจ่ายมาที่หน้าตะข่ายแล้วโอ้โห ลูกนี้
ตาลิฟ โอ้
อืม
โห
ศิริวัฒน์สาขาเสิร์ฟหยอดลูกนี้เขายัง เก็บเกี่ยวมาได้ลูกนี้แล้วตีฉีกบล็อกครับ เป็นแต้มของมาเลเซีย เขาเลือกนะฮะของมาเลเซีย ลูกนี้ ลูกนี้เหมือนจะ ออกหรือเปล่า
เซตที่สองครับ สายสั่งตายจี้ไปที่หน้าขวาโอ้
อืม มาแล้วแม่
กลับมาที่มาเลเซียจะได้เสิร์ฟ จี้ไปที่ทวีศักดิ์ทองสายยังเปิดขึ้นมาได้เป็นโอกาสของทวีศักดิ์
โอ้ เตะนี่
นะครับสำหรับทวีศักดิ์ทองสาย โอ้ผ่านบล็อก หกเท่ากัน
เขาก็เบียดแต้มต่อแต้มเลยฮะมาเลเซีย สลีฟเสิร์ฟลูกนี้ยังเปิดได้ดีครับอ่านยกขึ้นมาให้กับทวีศักดิ์ทองสายลูกนี้เตะหนีบล็อกได้ครับฉีกได้ เสิร์ฟไปลูกนี้เอาครับ ลูกนี้เอาครับอย่าเกี่ยวได้ครับอ่านยกขึ้นมาใหม่แล้วดอกเดอแตะหยอดครับโอ้โห มาเลือกสลีฟเสิร์ฟไปครับเอาครับเปิดได้ดีครับแล้วจ่ายมาลูกนี้ทวีศักดิ์ทองสายลูกนี้เตะอัดครับยังแกะมาได้ครับลูกนี้โอ้ยเรียบร้อยเลยอะไรฮะ จังหวะที่ราชันอยู่ตรงนั้นพอดีขึ้นไปฟาดพอดีฮะ ไทยเสิร์ฟลูกนี้ ไม่ข้ามครับ
โอ้ลูกนี้ผ่านเน็ต โอ้แต่ถือว่ายัง
เก้า มาดูซาลีฟลูกนี้เสิร์ฟจี้ไปอ่านเปิดด้วยเข่าและตั้งขึ้นมาทวีศักดิ์ทองสายเรียบร้อยเลยเลยครับ
ขอเวลานอกครับตอนนี้แต้มตามไทยอยู่ที่แปดต่อ สาขาเสิร์ฟหมายเลขสิบสี่ โอ้โหลูกนี้ พัดเน็ตแล้วลงในแดนของมาเลเซีย
มากะน้ำหนักได้ดี ตีไปลูกนี้เอาครับงัดขึ้นมาได้ครับ อ่านยกขึ้นมาแล้วลูกนี้เรียบร้อยเลยนะครับ โอ้
นำอยู่ที่สิบสองต่อแปด เปิดขึ้นมาได้ยังเป็นโอกาสของมาเลเซีย โอ
Four.
้
โอ้ยชอบ
Five.
มาดูว่าจังหวะซาลิฟแล้วขึ้นไปจะปาดลูกแล้วโอ้แล้วเท้าไปเกี่ยวเน็ตโอ้เสียเสิร์ฟครับ
Malaysia ready?
เสิร์ฟไปลูกนี้เอาครับอ่านยกขึ้นมาทวีศักดิ์ทองสายเขาจะเปิดลูกฟาดได้ครับแล้วขึ้นไปฟาดลูกนี้เป็น แต้มของ
Five Malaysia.
ถือว่าต้องชมคนนี้นะช่วง
Ready, please.
เข้าได้เข้าเข็มนี่
ลูกนี้ แม่มันดูไม่ทันจริงนะ มันก็
Eight, five, Thailand.
ดูแล้วผม เอาครับ
Ready?
นี่จังหวะลูกนี้โอ้ โห
Nine, match point, fourteen.
ก็จะปิดเซตนี้และจะเป็น คว้าแชมป์ถ้วยพระราชทานใบนี้อีกครั้งหนึ่งลูกนี้
Four,
โอ้ลูกนี้ยังไงฮะเอาละเป็นแต้มของไทยครับอืม
point Thailand. Challenge Malaysia. Yes.
เวอร์นะครับแต่ว่าทางมาเลเซียมีถือว่ายังใช้สิทธิ์นะให้เป็นประโยชน์นะตอนนี้ก็มาลุ้นดู
เอาละ
ยัง
Thailand.
ยังไม่ได้ยกอ่ายกแล้วถือว่าเป็น
Player baseline on team,
การบล็อกโอเวอร์นะครับ
two team,
เป็นแต้มของทีม ชาติไทยชนะไป
check that.
สิบห้าต่อเก้า สรุป ผลการผลการแข่งขันทีมชาติไทยชนะไป
Into the court.
สองต่อศูนย์ ทีม
ก็สำหรับการถ่ายทอดสดครั้งนี้นะครับต้องขอขอบคุณ